สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือข้อมูลของ Servant หรือข้ารับใช้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Servant หรือข้ารับใช้เป็นคำที่ใช้เรียกวีรชนที่ถูกอัญเชิญมาเพื่อทำบางสิ่ง โดย Servant นั้นคือข้ารับใช้ระดับสูงสุดที่เรียกอีกอย่างว่า Ghost Runner โดยทั่วไปแล้ว Servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะเป็นวีรชนจากในประวัติศาสตร์และตำนาน โดย Servant ที่จอกศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญมานั้นจะเป็นเพียงร่างจำลองเท่านั้น เพราะว่าจอกไม่มีพลังมากพอที่จะอัญเชิญวีรชนร่างที่แท้จริงจากบัลลังก์วีรชน โดยมีเพียงโลกเท่านั้นที่สามารถอัญเชิญวีรชนร่างที่แท้จริงจากบัลลังก์วีรชนมาได้ วิญญาณวีรชนนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถทำสัญญาด้วยได้ หากเหล่า Master นั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือจากจอกศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุที่ Servant ที่ถูกอัญเชิญมาโดยจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเพียงร่างจำลอง จึงทำให้ความสามารถของ Servant จะตกลงไปอย่างมาก ความสามารถของพวกเขาจะถูกจำกัดโดยสิ่งที่เรียกว่าคลาส เพราะว่าจอกนั้นไม่มีความสามารถมากพอที่สร้างร่างจำลองที่มีความสามารถพิเศษทุกอย่างเหมือนตัวจริงได้ จึงได้จำลองเพียงแค่ความสามารถที่วีรชนคนนั้นถนัดที่สุดมา แม้ว่า Servant จะมีพลังมากมายเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถควบคุมได้ แต่เหล่า Master แต่ละคนนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า Command Spell ที่แสดงถึงสิทธิการเป็น Master โดย Command Spell นั้นสามารถออกคำสั่งเด็ดขาดแก่ Servant ได้ ซึ่งสามารถใช้งานได้สามครั้ง โดย Servant แต่ละคนจะปกปิดชื่อจริงโดยให้ Master นั้นเรียกด้วยชื่อของคลาส เพราะการเปิดเผยชื่อที่แท้จริงนั้นอาจทำให้อีกฝ่ายรู้ถึงจุดอ่อนของพวกเขาได้ เช่นการที่ Servant ตนนั้นถูกฆ่าตายไปด้วยธนูในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะอ่อนแอต่อการยิงด้วยธนู จึงจำเป็นต้องปิดบังชื่อที่แท้จริงไว้ แต่ก็มีวีรชนหลายคนที่ไม่สามารถปกปิดตัวตนของตัวเองได้ เช่นอาเทรียและซิกฟรีด ซึ่งถ้ามองดูแล้วจะสังเกตได้ง่าย คืออิสกันดาที่ได้ประกาศชื่อของเขาท่ามกลางเหล่า Servant คนอื่นๆ โดยประเภทของ Servant นั้นจะมี Servant พิเศษที่แยกย่อยจาก Servant ปกติ โดยประเภทแรกนั้นจะถูกเรียกว่า Alter เป็น Servant ที่เปลี่ยนไปจากตัวตนดั้งเดิมด้วยเหตุผลต่างๆ โดย Servant ที่ถูกยืนยันว่าเป็น Alter คืออัลซิเดส อาเทเรียเพนดรากอน Alter อาตาลันตา Alter คูฮูริน Alter เอมิยะ Alter การาฮัต Alter โจนออฟอาร์ค Alter โจนออฟอาร์ค Alter สตานตาลิลี่ ฮีโรอีนเอ็กซ์ Alter และโอกิดะ Alter ประเภทที่สองคือ Servant Lily โดย Servant เหล่านี้จะเป็น Servant ที่มีร่างที่เด็กลงจากร่างปกติ โดยพวกเขานั้นจะถูกเรียกว่า Lily Servant โดยที่ยืนยันแล้วจะประกอบด้วยอาเทรียเพนดรากอนลิลี่ โจนออฟอาร์คอัลเทอร์ซานตาลิลี่ เมเดียลิลี่ ประเภทที่สามคือซานต้า Servant โดย Servant ประเภทซานต้าจะปรากฏนาใน Fate Grand Order ในเทศกาลคริสต์มาส โดยจะประกอบด้วยอัลเทอร่าซานต้า อาเทเรียเพนดรากอนซานต้าอัลเทอร์ โจนออฟอาร์คอัลเทอร์ซานต้าลิลี่ และไนติงเกลซานต้า ในด้านลักษณะร่างกายของ Servant แม้ว่า Servant นั้นจะไม่มีร่างเนื้อเพราะร่างกายของ Servant คือพลังงานอีเทอร์บริสุทธิ์สูง ร่างของ Servant นั้นไม่จำเป็นต้องได้รับอากาศในการมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่ต้องใช้อากาศในการหายใจ แต่หากร่างกายของ Servant นั้นไม่ได้รับอากาศในเวลานานวงจรเวทอาจจะหยุดการทำงานได้ โดยร่างกายของ Servant ที่เป็นพลังงานอีเทอร์นั้นหากถูกตัดส่วนใดส่วนหนึ่งขาด ชิ้นส่วนร่างกายที่ถูกตัดจะยังคงอยู่บนโลกต่อไปตราบใดที่แกนวิญญาณของ Servant ตนนั้นยังไม่บุบสลาย และหาก Servant นั้นไม่ได้รับ mana จาก master เป็นเวลานาน ร่างกายของ Servant ก็จะสลายหายไป ในส่วนของรูปร่าง Servant โดยทั่วไป Servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะอยู่ในร่างในช่วงยุคทองของชีวิต นอกจากนี้หากมีโรคร้ายหรือคำสาปต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวมาด้วย เช่นเนโรนั้นเป็นโรคไมเกรน เธอจึงได้ความสามารถด้านลบคือ skill ไมเกรน โอกิดะโซจิที่ป่วยเป็นวัณโรคทำให้เธอนั้นได้รับความสามารถเจ็บป่วย นอกจากนี้ร่างกายของ Servant นั้นยังสามารถเปลี่ยนไปด้วยทักษะ Mad Enchantment เสริมพลังด้วยความบ้าคลั่ง และปีศาจผู้บริสุทธิ์ เพราะความสามารถเหล่านี้จะเปลี่ยนร่างกายและลักษณะนิสัยของ Servant แม้แต่ความชอบของ master ที่อัญเชิญมานั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคลาสและรูปร่างของ Servant ได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมี Servant บางตนที่เปลี่ยนแปลงไปจากประวัติศาสตร์เช่นแอสโทรโฟและอาร์เทเรีย ในด้านการปรากฏตัวอยู่บนโลกของ Servant นั้น Servant สามารถสลับไปมาระหว่างร่างเนื้อและร่างของวิญญาณได้ โดยในขณะที่อยู่ในร่างของวิญญาณ Servant เหล่านั้นจะไม่สามารถถูกตรวจจับโดยศัตรูได้ และจะไม่ได้รับความเสียหายเมื่ออยู่ในร่างนี้ และในร่างนี้เหล่า Servant จะใช้ mana ค่อนข้างต่ำ master จึงมักให้ Servant อยู่ในร่างนี้หากไม่ได้ต่อสู้ แต่ก็มี Servant ที่เป็นกรณีพิเศษอย่างอาเทเรียที่เธอนั้นไม่สามารถกลายสภาพเป็นวิญญาณได้ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ว่าเธอนั้นยังไม่ตาย แม้ว่าร่างกายของ Servant จะมีเลือดออกและสามารถมีรอยแผลบนร่างกายได้ ตามความจริงแล้วสิ่งที่เป็นตัวตนของ Servant จริงๆนั้นคือแกนวิญญาณที่ถูกร่างกายภายนอกห่อหุ้มอยู่ ซึ่งหากต้องการเอาชนะ Servant อย่างรวดเร็วก็ต้องทำความเสียหายให้กับแกนวิญญาณเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม Servant ก็สามารถตายด้วยวิธีปกติได้เช่นกัน และถึงแม้ร่างกายของ Servant หากมองดูแล้วจะไม่ต่างจากมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงนั้นองค์ประกอบในร่างกายของ Servant และมนุษย์นั้นต่างกันอย่างมาก ดังนั้นการที่จะนำร่างกายของ Servant มาปลูกถ่ายในร่างกายของมนุษย์นั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ในประวัติศาสตร์ก็มีคนที่สามารถทำได้เช่นเอมิยะชิโร่ที่สามารถนำแขนของวีรชนเอมิยะมาใส่ในร่างได้เพราะพวกเขานั้นเป็นคนเดียวกัน โดยในปกตินั้นผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายร่างกายจาก Servant จะไม่สามารถรับพลังมหาศาลจากชิ้นส่วนที่ปลูกถ่ายลงไปได้ แม้ว่าเอมิยะชิโร่จะรอดชีวิตแต่แขนนี้ก็กำลังกัดกินร่างกายและพลังชีวิตของเขาไปอย่างช้าๆ โดย Servant จะคงรูปร่างอยู่บนโลกได้ต้องได้รับมานาจาก master อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ในการต่อสู้เหล่า Servant จะต้องรักษาพลังเวทไว้เพื่อให้ร่างกายนั้นคงสภาพอยู่ต่อไปได้ โดยหากพวกเขาใช้มานาจนหมดร่างกายของพวกเขาก็จะสลายไป โดยความแข็งแกร่งของ Servant นั้นจะขึ้นอยู่กับพลังเวทของ master ด้วย โดยยิ่ง master มีพลังเวทแข็งแกร่งมากเพียงใด Servant ก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นตามไปด้วย โดยปกติ Servant จะไม่ต้องกินอาหาร แต่การกินอาหารนั้นก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานเวทเพื่อชดเชยพลังงานที่ขาดหายไปได้ ในกรณีของโจนออฟอาร์ค เธอนั้นจำเป็นต้องกินอาหารแม้ว่าเป็น Servant แต่ร่างกายของเธอนั้นเป็นมนุษย์ เธอจึงต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างมนุษย์ที่เธอจุติอยู่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ในด้านความจำและความรู้ของ Servant นั้น Servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะได้รับความรู้พื้นฐานจากยุคนั้นๆมาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่ความรู้นั้นก็ไม่ได้ครอบคลุมถึงทุกอย่าง เช่นอิสกันดานั้นตกใจเมื่อเห็นขอบเขตที่แท้จริงของโลกเมื่อเปรียบเทียบกับดินแดนที่เขาเคยพิชิตมา และอาเทเรียที่เธอนั้นไม่เข้าใจว่าการออกเดทคืออะไรจนมีคนอธิบายให้เธอฟัง และพวกเขานั้นยังไม่ได้รับความรู้เกี่ยวกับวีรชนคนอื่นๆ แต่แม้จะเป็นอย่างนั้นก็มี Servant บางคนที่สามารถจดจำ Servant คนอื่นๆได้เช่นกัน เช่นอาเทเรียที่เธอรู้จักคูรินทันทีเพราะเธอนั้นรู้จักตำนานของเขา ในด้านความทรงจำของ Servant ภายใต้การเชิญของจอกฟุยุกิ Servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะมีความทรงจำเพียงแค่ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น โดยจะไม่มีความทรงจำหลังจากที่เป็นวีรชนเลย โดยหลังจากการอัญเชิญจะมีการปรับความทรงจำให้เข้ากับยุคสมัยนั้นโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้ Servant นั้นเกิดความสับสนจากความทรงจำหลายชุดที่ทับซ้อนกัน โดยความทรงจำที่ถูกอัญเชิญมาในครั้งก่อนๆนั้นจะถูกปิดผนึกไว้ในบัลลังก์วีรชน แต่ก็มี Servant พิเศษเช่นอาเทเรียที่เธอนั้นยังสามารถจำทุกอย่างได้ เพราะว่าตัวจริงของเธอนั้นยังไม่ตาย จึงทำให้ความทรงจำยังคงอยู่ และกิลกาเมสที่เขานั้นสามารถมองเห็นอนาคตและความเป็นไปได้ต่างๆ ด้วยความสามารถญาณทิพย์ จึงทำให้เขานั้นสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วได้ โดยการอัญเชิญ Servant ในจักรวาล Fate นั้นจะมีด้วยกันหลายรูปแบบคือ แบบแรกเป็นการอัญเชิญวีรชนที่แท้จริง โดยการอัญเชิญในรูปแบบนี้นั้น เป็นการเรียกวีรชนโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังจากจอกหรือสื่ออัญเชิญ โดยกิลกาเมสนั้นได้เรียกมันว่าเป็นการอัญเชิญวีรชนที่แท้จริง เมอร์ลินนั้นได้สันนิษฐานว่าการอัญเชิญแบบนี้นั้นสูญหายไปเพราะการสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งเทพ การอัญเชิญในสงครามฟุยุกิ การอัญเชิญนั้นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสื่ออัญเชิญ โดยจอกจะทำการเลือก master เพื่อกระจายพลังเวทมหาศาลไปให้เหล่า master ที่เลือกไว้ เพื่อให้เหล่า master นั้นมีพลังมากเพียงพอที่จะอัญเชิญ Servant มาได้ โดยการอัญเชิญ master จำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสื่ออัญเชิญ โดยหากไม่มีสื่ออัญเชิญ Servant ที่ถูกอัญเชิญมาจะถูกเลือกโดยพิจารณาจากนิสัยและความเข้าได้ของ master และ Servant การอัญเชิญโดยพิธีกรรมของคาวเดีย โดยพิธีกรรมนี้เราจะเห็นได้บ่อยๆในเกม Fate Grand Order ในตอนที่สุ่มกาชา โดยเหล่าวีรชนจะถูกอัญเชิญมาโดยใช้โล่ของกาลฮัตเพื่อเป็นสื่ออัญเชิญ โดยอาศัยหลักการที่ว่าโล่นั้นถูกสร้างโดยโต๊ะกลมอันเป็นสถานที่ที่มีวีรชนมากมายมารวมกัน โล่จึงสามารถทำหน้าที่เป็นสื่ออัญเชิญที่สามารถอัญเชิญวีรชนคนใดก็ได้มา แต่ก็มีข้อแม้ที่ระบบการเรียกของคาวเดียนั้นจำเป็นต้องให้วีรชนคนนั้นยอมรับการอัญเชิญด้วย การถูกอัญเชิญโดย Noble Phantasm เป็นการที่ Servant นั้นสามารถอัญเชิญ Servant ด้วยกันออกมาได้ เช่นอิสกันดาสามารถอัญเชิญกองทัพของเขาออกมาได้ ข้อจำกัดของการอัญเชิญ ข้อจำกัดของการอัญเชิญในสงครามจอกนั้น จะไม่สามารถอัญเชิญวีรชนประเภทจิตวิญญาณพระเจ้าและจิตวิญญาณในด้านชั่วร้ายได้ แต่ในภายหลังที่อังรีเมนยุถูกหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับจอกทำให้ภายหลังการอัญเชิญวีรชนด้านชั่วร้ายออกมาจึงเป็นไปได้ นอกจากนี้ในสงครามจอกฟุจิกิยังมีกฎที่บอกว่าจะสามารถอัญเชิญได้เพียงแค่วีรชนจากทางตะวันตกเท่านั้น เนื่องจากแนวคิดในสงครามของจอกฟุจิกินั้นเป็นแนวคิดแบบทางตะวันตก และระบบการอัญเชิญนั้นยังถูกสร้างโดยจอมเวทชาวตะวันตก แต่ในสงครามจอกครั้งที่ห้าใน Fate Stay Night นั้นเกิดความผิดปกติในหลาย ๆ อย่าง จึงทำให้มีการอัญเชิญวีรชนที่อื่นมาได้เช่นกัน โดยการอัญเชิญในมูเซลและ Fate Grand Order นั้นจะไม่มีข้อจำกัดเหล่านี้ ความแข็งแกร่งของ Servant โดยความแข็งแกร่งของ Servant ในด้านศักยภาพร่างกายจะมีอยู่ หก ด้านคือ Strength ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายในแง่ของพละกำลัง Endurance ความทนทานศักยภาพในการต้านทานความเสียหาย Agility ความคล่องตัว ศักยภาพในด้านของความเร็วในการเคลื่อนที่และความเร็วในการตอบสนองของร่างกาย มานา พลังเวท ค่าที่แสดงถึงศักยภาพในด้านของปริมาณพลังเวท Luck โชค ค่าที่แสดงให้เห็นถึงโชคของ Servant ตนนั้น Noble Phantasm ค่าที่บอกถึงระดับความรุนแรงของ Noble Phantasm ส่วนใหญ่จะแสดงถึง Noble Phantasm ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ Servant ตนนั้นครอบครอง แต่ในบางครั้งก็อาจแสดงถึง Noble Phantasm ที่สูงหรือต่ำกว่าของจริง โดยความสามารถทั้งหมดที่ได้กล่าวมาในข้างต้นจะถูกเรียกโดยรวมว่าพารามิเตอร์ เป็นค่าพลังที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความเร็วที่เหนือมนุษย์ธรรมดา เป็นค่าที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของ Servant ด้วยความแข็งแกร่งของ Servant นั้นแม้แต่กระสุนปืนที่ยิงออกมาด้วยความเร็วเหนือเสียงก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ โดยพละกำลังของ Servant แม้แต่กิลเดเรแคสเตอร์ที่มีค่าพละกำลังอยู่ในระดับต่ำก็ยังสามารถบีบกะโหลกของมนุษย์ให้แหลกได้ด้วยมือเปล่า ปัจจัยความแข็งแกร่งของ Servant โดยปัจจัยความแข็งแกร่งของ Servant ที่ถูกอัญเชิญมานั้นจะมีอยู่หลายปัจจัยที่จะประกอบด้วย แหล่งกำเนิด ยิ่ง Servant ตนนั้นถูกอัญเชิญใกล้แหล่งกำเนิดของตนเองมากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย พลังเวทของ Master ยิ่งพลังเวทของ Master มีปริมาณมากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งของ Servant ก็จะเพิ่มขึ้นใกล้เคียงกับตำนานของพวกเขามากขึ้นเท่านั้น โดยหาก Master ของ Servant นั้นมีปริมาณพลังเวทไม่มากเพียงพอจะทำให้ความสามารถของ Servant นั้นลดลงอย่างมาก ตัวอย่างที่เราเห็นในเนื้อเรื่องของ Fate Stay Night อาเทรียนั้นดูอ่อนแอลงอย่างมากอันเป็นผลมาจากที่เธอนั้นได้รับพลังจากอิเมยชิโร่น้อยมากในทางกลับกันในตอนที่เธอนั้นได้ทำสัญญากับโทสกะริน เธอสามารถปลดปล่อยพลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะทักษะด้านเวทและพลังเวทในตัวของโทสกะรินนั้นเหนือกว่าเอมิยชิโร่ Servant และอาวุธสมัยใหม่ โดย Servant นั้นไม่สามารถบาดเจ็บโดยอาวุธสมัยใหม่ได้ พวกเขาจะได้รับความเสียหายต่อเมื่อสิ่งที่โจมตีมานั้นมีเวทมนต์ปะปนอยู่ด้วย การต่อสู้ของ Servant สำหรับมนุษย์นั้นไม่สามารถต่อสู้กับ Servant ได้อย่างแน่นอน แม้จะชกด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีก็ไม่สามารถทำให้ Servant ขยับได้แม้แต่มิลเดียว การแทง Servant ด้วยมีดก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆ พวกเขาเพียงแค่จะรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสะกิดเท่านั้น ในด้านคลาสของ Servant Servant นั้นจะมีอยู่เจ็ดคลาสหลักด้วยกันคือ Saber คลาสของนักรบระยะประชิดที่ว่องไวและทรงพลัง โดยถือว่าเป็นคลาสที่ดีที่สุดเพราะค่าสถานะโดยรวมจะสูงกว่าทุกคลาส ทั้งยังมีความสามารถขับขี่เหมือนกับคลาส Rider ด้วย Lancer คลาสที่เน้นความว่องไวถนัดการใช้อาวุธระยะกลางเช่นหอกหรือทวน Archer Servant ที่โดดเด่นในด้านการโจมตีระยะไกลที่มาพร้อมกับความสามารถ Independent Action ที่สามารถคงตัวตนอยู่โดยไม่ต้องพึ่ง mana จาก Master ได้ในระยะเวลาหนึ่ง Rider คลาสที่มีพาหนะที่ทรงพลังมีความเร็วเป็นเลิศ ที่มาพร้อมกับ Noble Phantasm ที่ทรงพลัง และยังมีความสามารถพิเศษในการขับขี่ยานพาหนะไล่แต่พาหนะธรรมดาเครื่องจักรกลรวมไปถึงสัตว์ในตำนาน Caster คลาสของเหล่าจอมเวทที่มาพร้อมกับความสามารถ Territory Creation ที่สามารถเปลี่ยนหรือสร้างพื้นที่ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ Assassin คลาสที่เชี่ยวชาญการลอบสังหารที่มีความสามารถ Person Concealment ที่สามารถปกปิดตัวตนทำให้ไม่สามารถถูกตรวจจับได้ แต่แลกด้วยค่าสถานะทั้งหมดนั้นจะอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ Servant ในคลาสนี้จึงมักจะเล็งเป้าหมายไปที่ Master เป็นหลัก Berserker Servant ที่อยู่ในคลาสนี้มักจะเป็นวีรชนผู้บ้าระห่ำทำให้เมื่อพวกเขานั้นกลายเป็นคลาส Berserker พวกเขาจะได้ความสามารถที่มีชื่อว่า Mad Enchantments หรือเสริมพลังด้วยความบ้าคลั่ง ซึ่งเป็นความสามารถที่ทำให้สูญเสียสติสัมปชัญญะไปเพื่อแลกกับพละกำลังมหาศาล Master ส่วนมากนั้นไม่สามารถควบคุม Servant คลาสนี้ได้ จึงเป็นผลให้เหล่า Master นั้นไม่ต้องการอัญเชิญ Servant คลาสนี้มากที่สุด ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลของ Servant และเจอกันใหม่ใน